โอเค สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch Podcast นะฮะ ก็จะเป็น podcast สั้นๆ สักหน่อยนะ มา raise ถึงปัญหาของทางด้าน 76er กันหน่อยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ James Harden ฮะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าตอนนี้เนี่ย ทางด้านของ 76er ใช่ไหม นำทางด้านของ Raptor อยู่ 3-2 แต่ 2 เกมล่าสุดนะครับ ทางด้านของ Sixer เนี่ยได้พ่ายแพ้ไป ทีนี้หลายๆ คนก็อาจจะกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่นิ้วของ Joel Embiid อย่างหนึ่งละ การ choke ของ Doc Rivers ถูกไหมในรอบ Playoff แต่จริงๆ มันอาจจะมีอีกสาเหตุหนึ่งด้วยนะครับว่าทำไมทางด้านของแฟนๆ Sixer อาจจะกังวลเพิ่มขึ้นมาอีก นั่นก็คือ performance ของ James Harden นั่นเอง ผมว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเว้ย เป็นประเด็นที่น่าสนใจในเชิงการวิจารณ์และเชิงสถิติด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะพามาดูกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ James Harden บ้างแล้วหลายๆ คนมองว่ายังไงอ่ะเอางี้ดีกว่านะ เราจะเริ่มด้วยทัศนะของแต่ละคนกันก่อน ซึ่งแน่นอนครับ อาจจะมีบางคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคนแรกกันเลยฮะ ต้องขอขอบคุณFade Away World แล้วก็คนเขียนอย่างนิโก้มาติเนสด้วยนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมันออกมาวันที่ 23 April เนาะ ไม่ใช่ 27 นะครับ วันที่ผมอัดอยู่เนี่ยคือวันที่ 27 แต่ว่าเรื่องนี้มันออกมาน่าจะตอนที่ทางด้านของ Raptor แพ้เกม 4 ฮะ แพ้เกม 4 ให้กับ เอ้ยไม่ใช่ Sixer แพ้เกม 4 ให้กับ Toronto Raptor ถูกไหม ทีนี้เขาก็ได้เขียนไว้ว่า but the biggest problem for the Sixers is not game 5 in their home court นะครับ แต่มันคือ James Harden มากกว่า ทีนี้ทางด้านของ Stephen A. Smith เนี่ยนะครับ อย่างที่ใครๆหลายๆ คนรู้กัน เขาก็ได้พูดถึงนะครับ วิเคราะห์เนาะเกี่ยวกับ James Harden ว่าเนี่ยเขาบอกไว้ว่า James Harden look done นะครับ and I don't need Jalen Rose Glass to tell me that คือเหมือนเขาบอกว่า James Harden เนี่ยมันเหมือนจะใช้คำภาษาไทยยังไงดี มันเหมือนจบแล้วอะเออ จบแล้วอะแล้วก็ไม่ต้องใช้แว่นของ Jalen Rose เพื่อให้มองเห็นชัดขึ้นด้วยซ้ำนะครับ โอเค โอเค เรามาทำให้เรื่องนี้มันไปในทางที่ถูกต้องดีกว่านะครับ เขาบอกไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าคำว่า done ของเขาหรือว่าคำว่าจบแล้วของเขาเนี่ย ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ย James Harden มันกระจอกนะ เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นทางด้านของสตีเฟนเอสมิธบอกเขาบอกว่าฮาร์เดนไม่ใช่คนที่ไม่เก่งเลยฮาร์เดนแม่งเป็นคนที่เก่งนะครับ he can still play เขายังเล่นได้ he can average เขาอาจจะสามารถทำค่าเฉลี่ย 20 แต้มแล้วก็ 8 assist ให้คุณได้สบายๆนะครับ แต่ที่เขาบอกว่า done เนี่ย หรือว่ามันจบแล้วนั่นก็คือ that's not what I mean when I say done. I'm talking about the James Harden that we saw in Houston. เขาบอกว่าเขากำลังพูดถึง James Harden ในช่วงที่อยู่กับ Houston Rockets That brother is no more ไอคนคนนั้นอะตอนเนี้ยมันไม่มีอีกแล้วนะครับ He's not getting the level of separation he once ใช่ไหมก็คือแบบเขาไม่สามารถทำ separation ได้เหมือนเดิมอีกแล้วอะ He not getting loose and invasive from defender ก็คือเอาง่ายๆอะภาพรวมของ James Harden อะเหมือนว่าจะไม่สามารถ create หรือว่ากดดันคู่ต่อสู้ได้เท่าเดิมอีกแล้วนะครับ because he just doesn't have the quickness นะครับ He hasn't been the same เขาไม่เหมือนเดิมเลย that hamstring injury นะครับ ตั้งแต่ since that hamstring injury ก็คือตั้งแต่มีอาการบาดเจ็บที่ hamstring อ่ะเขาไม่เหมือนเดิมเลย และในสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเพิ่มภาระหน้าที่ให้กับ Joel Embiid ซึ่งเรื่องนี้มันน่าสนใจนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันน่าสนใจ เพราะว่าผมว่าแฟนๆ 76er หลาย ๆ คนก็อาจจะคิดคล้าย ๆ กัน ซึ่งผมต้องยอมรับก่อนว่าก็ไม่ได้ดู Harden เยอะมากนะครับ ไม่ได้ดู Harden เยอะมากขนาดนั้น ทีนี้มันก็มี NBA analyst เว้ย เนี่ย มันน่าจะมาจาก NBA on ESPN นะสำหรับ Stephen A. Smith ใช่ปะทีนี้เรามาดูความคิดเห็นของ analyst บ้างครับNBA analyst ท่านนี้เนี่ยเขาชื่อว่า Jason Timpf นะครับ Jason Timpf ถ้าผมอ่านชื่อผิดขอกราบอภัยนะครับ แต่เจสันเนี่ยเขาก็ได้ raise ประเด็นนี้ขึ้นมาเหมือนกัน ซึ่งเขา raise ประเด็นเนี้ยก่อนหน้าที่ทางด้านของ Playoff จะเริ่ม คือรู้แล้วแหละว่าจะต้องเจอ Raptor นะครับ แล้วเจสันทิมก็บอกว่า James Harden isn't the same guy that we was when he was in his prime ก็คือเขาไม่ได้ prime เขาไม่ได้แบบเทพเหมือนตอนอยู่ฮิวสตันอีกแล้วนะครับ I have been on this all season ผมคิดมาอย่างนี้ตลอดเลยนะ He lost a little bit of his step step ของเขาไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ และไอ้อะไรแบบนั้นเนี่ยมันทำให้หลาย ๆ อย่างมันยากขึ้นนะครับ ตอนที่เขาเล่นอยู่บนคอร์ตเขายกตัวอย่างสถิติมาฮะ ในปี 2018 เนี่ยเขายิง 40.1%ในการ pull up jump shot นะครับ การยิง pull up อ่ะ ยิงลงไปถึง 40.1%นะครับ This year เหลือ 32.9%เท่านั้นนะครับ เนาะเอ้ยแต่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะ in 2018 he shot 40% on pull up jump shot นี่หมายถึงเปอร์เซ็นต์โดยรวมหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่ยิงลงอ่ะเนาะอันนี้ติต่างไว้ก่อน อันนี้ผมขอติต่างไว้ก่อนนะครับ ว่าไม่แน่ใจเขาอาจจะบอกว่า James Harden ยิง pull up jump shot น้อยลงก็ได้นะครับเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่น่าจะเป็นอ่ะเดี๋ยวผมเช็คให้แล้วกันผมขอติดไว้ก่อนนะครับนะเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าในปี 2018 เนี่ยเขามี 3.9 เมตร field goal in the restricted area per game ก็คือแบบข้างในใต้ห่วงนะครับ ในปีนี้เนี่ยกับ Sixer นะ มีแค่ 2.1 เท่านั้นนะครับ So he's getting to the rim and finishing half as often than he did when he was in his prime นะครับเนาะก็คือมัน มันเทียบ ไม่ได้เลยอะ มันคือครึ่งหนึ่งอะ 2.1 ถ้าคูณ 2 ก็ 4.2 ถูกปะถ้าตัดเป็น 2 กับ 4 มันก็เหมือนครึ่งหนึ่งอะเออ นะครับ so James Harden is just not the same guy ฮะ James Harden ไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วเนาะผมว่าประเด็นนี้มันน่าสนใจนะ เออ คือในด้านของเจสันเขาก็ได้ยกสถิติขึ้นมาด้วยถูกปะว่า เออ ไอ้ที่เขาพูดอ่ะเขามีตัวเลขมาประกอบนะครับ ทีนี้ความกังวลมันไม่ได้มีแค่นั้นไงทุกคน ความกังวลไม่ได้มีแค่นั้น เพราะอะไรฮะ เพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจเนาะนะครับป๊าบมาอ่ะ อันนี้คือ stat ของ James Harden ครับ ในช่วง regular season ก่อนนะ แค่ช่วง regular season ก่อน เรายังไม่เข้าไปใน playoff นะครับ 2021 2022 หรือว่าก็คือปีนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือถ้าเราไปดูการ catch and shoot ของ James Harden เนี่ย เขายิงลงแค่ 33.8 ลูกนะครับ ส่วน pull up เนี่ยนะครับ 33.2 น้อยลงมาเยอะเหมือนกันนะ ทุกคนทุกคนนึกภาพออกปะคนอย่าง James Harden อะ ที่ pull up เป็นว่าเล่นอะ ยิง 3 แต้ม pull up ลองนึกภาพสมัยอยู่ฮิวสตันอะ step back cross over อะไรอย่างเงี้ย แล้วยิง 3 อะอันนี้คือแบบ masterpiece ของแกเลยนะเว้ย แต่แกยิงลงแค่ 32 เอ้ย 33.2%อันนี้ในปีนี้นะครับ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่ามันน้อยลงแค่ไหน เราแค่เทียบจากปีที่แล้วก็ได้ครับ ปีที่แล้วทางด้านของ James Harden ครับ มีการ catch and shoot อยู่ที่ 37.5%ซึ่ง อย่างที่เรารู้ Harden ไม่ได้ catch and shoot เยอะขนาดนั้นนะครับ เนี่ยสถิติต่อเกมเนี่ยนะครับเขายิงไปแค่ 1 ลูกเท่านั้น ถูกไหมก็คล้ายๆกับในปีนี้ แต่ประเด็นคือในปีที่แล้วครับ 3 point แบบ pull up ของแกฮะ ยิงลงไปถึง 36.1%นะครับ ยิงลงไปถึง 36.1%ยิง 6.6 ลูกต่อเกม 3 แต้มแบบ pull up นะ ลงไป 2.4 ลูก แต่ทุกคนครับ ปีนี้ครับ ปีนี้ครับ ปีนี้รอโหลดก่อนนะครับ <laughs> ปีนี้แกยิงน้อยลงมา ปีนี้แกยิงน้อยลงมาประมาณ 0.8 หรือเกือบเกือบ1ลูก แถมเปอร์เซ็นต์น้อยลงด้วยครับ นี่คือเรื่องที่น่าสนใจถูกไหม และถ้าเราจะไป พูดถึงที่ทางด้านของเจสันทิมบอกถูกปะเนี่ย ในปี 2018 เขายิง 40.1% on pull up jump shot อ่ะ ไหนเราลองไปดูปี 2018 หน่อยสินะครับ ปี 2018 2019 ป่ะ pull up jump shot pull up jump shot Frequency ยากเลยอันเนี้ย อันเนี้ยยากเลยนะครับ frequency หรือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น frequency เปอร์เซ็นต์คือความบ่อยในการยิงหรือว่า three point percentage ที่ยิงลงนะครับ เออ เนาะ อ่ะแต่ถ้าเรายึดอะเอาง่ายๆอะมันคือน้อยลงอะ <laughs> มันคือน้อยลงอะนะครับสำหรับการยิง jump shot แล้วก็การจบใน restricted area นะครับ ถ้ายึดตามของเจสันทิมนะ เออ นะครับ คืออันนี้แหละก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเรามาดูในช่วงที่ James Harden แบบ peak ๆหน่อยไหมนะครับ สักช่วงอ่ะ2018 2019 อ่ะเนาะ2018 2019 ก็คือปีนี้ ดูทุกคนดูปีนี้ดิ ปีนี้ทางด้านของ James Harden ก็ pull up อยู่ที่ 36.3 นะครับ แล้ว 3 point percentage แบบ catch and shoot ก็อยู่ที่ 30เอ้ย41.4 เนาะ แต่พอมาปีนี้เนี่ย catch and shoot แกต่ำลงเยอะมากนะครับ catch and shoot ยังเหลือแค่ 33.8 และpull up jump shot ก็เหลือแค่ 33.2 ถูกปะ มันน้อยลงเยอะๆเลยนะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงการสร้างเกมของแกนะ ผมพูดหมายถึงการทำแต้มของ James Harden ด้วยนะครับ ผมว่าเรื่องนี้แหละที่น่าสนใจมากๆ ถูกปะ นะฮะ มันแบบ เออ น่าคิดเหมือนกันนะ น่าคิดเหมือนกัน แล้วทีนี้ประเด็นคือ ทางด้านของ James Harden ครับ ทางด้านของ James Harden มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นอีก สิ่งหนึ่งนั่นก็คือทางด้านของไอ้เรื่องนี้เว้ย สิ่งหนึ่งนั่นก็คือเรื่อง 2 แต้มนะครับ คือถ้านับแค่ 2 แต้มเนี่ย ตอนถ้านับปีนี้นะ ปีนี้เท่านั้นนะครับ 2021 2022 เนี่ย James Harden สามารถทำแต้มจากการยิง 2 แต้ม ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไป layup การยิง mid range เนี่ย อยู่ที่แค่ 47.6%นะครับ อันนี้คือในปีนี้เลยนะ จาก Basketball Reference เนี่ยเขาบอกมาว่า James Harden ทำ2แต้มได้แค่ 47.6%คือยิงลงอะ่ะ ถ้าไปเทียบกับปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วคือ 55.3 ปีก่อนหน้านั้น 55.6 52.8 53 53 50 48 คือไอ้ 47.6 เนี่ยนะครับ 47.6 เนี่ย ในการยิง 2 แต้มเนี่ย มันน้อยที่สุดนับตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2013 เลยนะครับ มันน้อยมาก ๆ นะ มันน้อยลงเยอะมากพอตัวเลยครับ ทีนี้เราก็refer กลับไปได้ถูกป่าวว่า เออว่ะ ไอ้เรื่อง step ที่เจสันบอก ไอ้เรื่องที่ทางด้านของสตีเฟนเอสมิธบอกว่าเขาแบบว่า อาจจะไม่สามารถกดดันเกมรับได้เหมือนเดิม เท่าคือแกยังเก่งนะ แต่อาจจะไม่ได้เท่าเดิม มันก็มีความเป็นจริงอยู่พอสมควร ถูกไหม นะครับ โอเค เรื่อง 2 แต้มผมขอติดไว้ตรงนี้ก่อนนะ เรื่อง 2 แต้มแล้วเดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องของ Play Off ด้วยนะครับ ทีนี้เรามามองดูก็แบบ เออว่ะ เชื่อ 3 แต้มแกก็ เอ้ย 2 แต้มแกก็ drop ลงจริง แต่ประเด็นที่ยิ่งเหนื่อยมากกว่านั้นก็คือ 3 แต้มแกก็ drop ไงนะครับ 33% อ่ะ 33% นี่คือน่าจะต่ำที่สุดแล้วนะใน regular season ของ James Harden เนี่ยนะครับ 37 34 39 36 36 35 36 34 เนี่ย ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ปีนี้คือปีที่ต่ำที่สุดของแกนะครับสำหรับตัวของ James Harden เองในการยิง 3 แต้ม อันนี้คือใน regular season นะครับ อ่ะ โอเค เราก็บอกได้แหละว่ามันอาจจะเป็นเรื่องการปรับตัว เรื่องการเปลี่ยน role แต่เรื่องการเปลี่ยน role เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้น หมายถึงแกก็รับบทเป็น point guard อยู่แล้ว ถูกปะเออ ตั้งแต่ตอนอยู่ฮิวสตัน ตอนมาถึงบรุกลิน แกก็เล่นเป็น point guard เพราะไครีเออร์วิงกับทางด้านของดูแรนก็เป็น scorer ใช่ไหม แกก็ยังสามารถทำได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเนี่ย 30 ปีที่แล้วก็ 36.2 อ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็น่าสนใจว่าทำไมเปอร์เซ็นต์มันถึงลดฮวบขนาดนี้ และส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าอาการบาดเจ็บอย่างที่สตีเฟนเอสมิธพูดด้วยก็ได้ครับ ทีนี้เราดูใน regular season แล้วใช่ไหม ทีนี้มาดูใน playoff ครับ playoff ของทางด้าน James Harden ครับ ในซีรีส์ที่เจอกับ Raptor นี่นะ แกลงไป 40 นาทีนะครับ ยิง field goal ไป 13.4 ลูก แต่ field goal percentage แกมีแค่ 37.3%เองเว้ย field goal percentage ของแกมีแค่ 37.3% และ 3 แต้มนะครับ อยู่ที่ 37.9%เท่านั้น นึกภาพออกไหมเออ คือ field goal percentage มันไม่แตะ 40 อะ field goal percentage นะครับ ไม่ใช่ 3 แต้มนะ field goal percentage อะมันไม่แตะ 40 เนาะทีนี้หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เห็นภาพว่า แล้วในช่วงปีที่ผ่านมา หรือว่าตอนที่แกอยู่กับฮิวสตันกับบรุกลินอย่างเงี้ย ในช่วงเพลย์ออฟแกทำได้ดีแค่ไหนในการทำ field goal ถูกปะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับอ่ะนะถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยนะครับ เนี่ย อันนี้คือ play off นะ อันนี้คือ play off นะครับ ในปีที่แล้วนะฮะ ปีที่แล้ว 3 แต้มของแกเนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ3แต้มของแกเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในปีนี้อาจจะดีที่สุดนะครับ เอ้ยตะกี้เราพูดถึงเรื่อง field goal เออ เอาใหม่ <laughs> มันกูไม่ได้พูดถึงเรื่อง 3 แต้มนี่ตะเกียใช่ป่ะ เออ เรากำลังพูดถึงเรื่อง field goal percentage นะครับ 37.3% เนาะ field goal percentage 37.3% เออ ผมก็เบลอ ทีนี้เรามาดู field goal percentage ครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ตอนอยู่บรุกลินนะ ตอนอยู่บรุกลินยิง 3 แต้ม 36.4% ซึ่งน้อย น้อยกว่าปีนี้นะครับ เนี่ย น้อยกว่าปีนี้นะ เปอร์เซ็นต์การลงอะ่ะ แต่ field goal percentage ของ James Harden ฮะ กลับมากถึง 47.2%และเขาแตะ 40%มา 1 2 3 4 5 6 7 7 ปีแล้วครับ 7 ปีแล้วครับ ที่ James Harden เล่นใน Play Off แล้วต้องมี field goal percentage ที่ดีกว่า 40%เนาะ อันนี้ถามว่ามันสื่อถึงเรื่องอะไรฮะ มันก็ต้องโยนมาเรื่องนี้ฮะ ต้องโยนมาเรื่อง 2 แต้มนี่ครับ ที่ผมติต่างไว้ตั้งแต่ช่วง regular season ใช่ป่ะว่า เฮ้ย ปีนี้ทางด้านของ James Harden เนี่ย การทำ2แต้มมันไม่ค่อย work เลยว่ะ อ่ะ เนี่ย ผมพากลับไปดูในช่วง regular season ก่อน ช่วง regular season เปอร์เซ็นต์2แต้มเนี่ย มันคือ 33%น้อยที่สุดในอาชีพ ถูกปะ และใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ regular season แต่มันก็ส่งผลมาใน play off ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเปอร์เซ็นต์2แต้มของ James Harden ชื่ออยู่ไหนวะ อ่ะ เปอร์เซ็นต์3แต้ม เอ้ย เปอร์เซ็นต์2แต้มของ James Harden เนี่ย มันอยู่แค่ 36.8 เว้ยทุกคน เปอร์เซ็นต์2แต้ม 36.8 เท่านั้น คือที่เราเห็นอะเนี่ยอะตอนอยู่ฮิวสตันใช่ป่ะ ตอนอยู่ฮิวสตันเนี่ย33เปอร์เซ็นต์3แต้ม 33 35 20 20 30 อย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นจะดีสักเท่าไหร่เลยเปอร์เซ็นต์3แต้มอะถูกป่ะ แต่ field goal percentage อย่างน้อยเขาก็แตะ 40 นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์2แต้มของเขาอะมันโหด เขา drive ได้ เขากินฟาวได้ เขายิง 3 ได้ เขาเลยเป็น offensive power ที่มันครบเครื่องสุดๆนึกภาพออกปะเออ เนี่ย คือ two point percentage เนี่ย two point percentage คือแบบ เนี่ย5 6 50 4 8 6 3 6 4 อะไรก็ว่าไปอะแต่ละปีของแกนะครับ แต่ปีเนี้ยมันน้อยเกินไปหรือเปล่า เออ คือผมว่ามันมีส่วนหลายอย่างนะครับ อาการบาดเจ็บก็ด้วย ไม่รู้ว่าทีมจะส่งผลขนาดนั้นหรือเปล่า เออ แต่ field goal 2แต้มอย่างน้อย ผมว่ามันควรจะต้องถึง 40%แต่อันเนี้ยมันแค่ 36%นะครับ อันนี้คือ field goal 2แต้มนะ ถึงแม้ว่า field goal 3แต้ม แกจะยิงลงถึง 38%แต่นั่นไม่ได้ช่วยให้ field goal percentage ของแกมันเยอะขึ้นครับ เพราะ field goal percentage ของแกมันอยู่ที่ 37 เท่านั้นเองอะถ้าเทียบกับปีอื่นๆ นี่มันร่วงลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วถ้าเราไปดู effective field goal percentage ของแกเนี่ย ปีนี้ก็อยู่แค่ 45%นะครับ ก็น้อยที่สุดในรอบ 6-7 ปีเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ เนี่ยแหละคือเรื่องนี้แหละที่ผมจะนำมาตั้งข้อสังเกตให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะอย่างที่บอกไปว่าโอเค 3 แต้มแกไม่ได้แย่นะ พอเข้ามาใน Play Off เออแต่ field goal percentage effective field goal percentage two point percentage ของแกแย่ลง แล้วแบบการข้ามเข้าไป การจบใต้แป้น step อย่างที่เจสันทิมป์บอกไว้ว่ามันช้าลงหรือเปล่าเจสตีเฟนเอสมิธบอกไว้ว่า เฮ้ย แกไม่สามารถแบบว่ารุก แบบรุกและกดดันเกมรับของคู่ต่อสู้ได้ดีเท่าเดิมหรือเปล่า นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเนาะส่วนเรื่อง turnover เนี่ย ผมว่า James Harden turnover เยอะเป็นปกติอยู่แล้วนะใน playoff อ่ะเนี่ยนะครับ 3.6 2.9 3.8 4.6 อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ได้หยิบนำมาพูด แต่วันนี้ที่จะหยิบนำมาพูดก็คือความ aggressive ในการข้าม การใช้step ของแก แกช้าลงหรือเปล่า อาการบาดเจ็บรบกวนแค่ไหนนะครับ อันนี้คือน่าสนใจแล้วมันออกมาเป็นตัวเลขไง ถูกปะแบบเครียดกับ Joel Embiid นิ้วเจ็บแล้ว เครียดกับ Doc Rivers แล้ว อาจจะต้องเครียดกับ James Harden ด้วยหรือเปล่า และถ้ามาดูshot chart นะครับ all series game นะครับ all series game นะ ก็คือฟิลลี่ อันนี้คือของฟิลลี่ถูกปะแต่ทีนี้เราไม่ได้สนใจฟิลลี่ครับ เราสนใจที่ James Harden ครับนะอ่ะเนี่ยถ้าเราเลือกโซนโหมดเป็น advanced เนี่ยนะครับ คืออันเนี้ยเขาจะคร่าวๆนะ basic นะครับ แต่ถ้าเราหา advanced เนี่ยอ่ะเนี่ย อันเนี้ยถ้าให้ดูง่ายๆ James Harden จบใต้แป้นนะครับ สีแดงคืออะไรครับ field goal percentage vs กับ league average คือค่าเฉลี่ยของลีกอะสมมุติค่าเฉลี่ยของลีกอยู่ที่0นะครับ สีแดงคือ-10อะสีเขียวคือบวก10นะครับ คือมันจะอยู่ใน range เนี้ย เอาง่ายๆ คือถ้าสีแดงอะมันไม่ดี เพราะว่าคุณยิงในพื้นที่นั้นต่ำกว่า league average และใช่ครับ นี่ก็แสดงให้เห็นถึงการยิง 2 แต้มของ James Harden ที่ไม่ดีเอาซะเลยครับ ในการทำแต้มใต้แป้น จะเป็น floater หรือว่าเข้าไป layup ก็ตาม การ penetrate ตรงเนี้ย 0-3 ข้างในห่วง 26 26 จาก 12 แล้วก็ตรงเนี้ยคือยิง 9 ลง 2 แล้วถามว่าข้างบนเนี่ยที่เป็นจุดเด่นของแก cross over side step มา แล้วยิง 3 แต้ม ก็ยิง 9 ลูกแล้วลงแค่ 1 สิ่งที่แกทำได้ดีคือ 1 2 3 มุมนี้ฮะ ที่เป็นสีเหลืองกับสีเขียว แล้วถ้าให้ผมคิดต่อก็คือ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่า Raptor มีไซส์ที่ดีด้วย ถูกปะยิ่ง Raptor มีไซส์ที่ดี ทางด้านของ James Harden ก็ยิ่งทำแต้มใต้แป้นได้ยากขึ้นไปอีกฮะ อันนี้เลยเป็นที่มาของ shot chart นี้ด้วย ถูกปะแต่ถ้าเราจะดูครอบคลุมไปจนถึงช่วง regular season ที่ stat ก็บอกอยู่แล้วว่าเขาทำ2แต้มได้ไม่ดีนะครับ ในช่วง play off ปีก่อนๆ ที่ไม่ว่าเจอทีมไหนแกก็เหมือนจะทำได้ดีนะทำได้ดีกว่านี้อ่ะ เออ ใช้คำว่าทำได้ดีกว่านี้ได้ปะหมายถึงโอเค คุณเจอ Raptor เปอร์เซ็นต์มันอาจจะต่ำไม่เป็นไร แต่ James Harden ควรจะต้องทำได้ดีกว่านี้ที่ไม่ใช่ above average เอ้ยไม่ใช่ที่ไม่ใช่ lower than league average แบบนี้ อย่างน้อยอาจจะมีสีเหลืองสัก spot ไหม ใต้แป้นสุดๆ อย่างเงี้ย เออ นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยแบบ เออ เรื่องนี้แหละ อยากเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงกันแน่เนาะมันเป็นยังไงกันแน่ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ สงสัยในเรื่องนี้เหมือนกันไหมนะครับ ก็พิมพ์เข้ามานะครับ ทักทายหรือว่าแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เนาะแต่ถ้าจาก stat แล้วเนี่ย ก็น่าคิดเหมือนกันนะว่า หรือ James Harden คืออีกหนึ่งคนที่น่าเป็นห่วงในสมการของ 76er ใน Playoff รอบนี้นะครับอันนี้ก็ฝากมาให้ทุกคนคิดแล้วกันเนาะผมก็เอาทั้งความคิดเห็นแล้วก็ตัวเลขต่างๆ มาโชว์ให้ทุกท่านดูนะครับ ส่วนไอ้ตัวเลขที่เจสันทิมบอกเนี่ยนะครับ ขออภัยที่หาให้ไม่ได้ แต่เรายึดตามความเข้าใจของเจสันทิมไปก่อนละกันนะครับ ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากที่มารับชมพอดแคสต์ในวันนี้เนาะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย